ของกินเล่นสุขภาพประมาณนี้ที่ คนมีอายุเขากิน ถามว่าคุณยายคะคุณยายมันคืออะไรคุณยายบอกว่า เขาเอิ้นว่า ของหวานสมปี ยายคืออีกใส่ยังยายก็สิใส่ใส่สิประมาณว่าเป็นธัญพืชรวมมิตรนะคะ แต่ว่ามี หลายอย่างมีกะทิอ่ามีกะทิ นี่นะคะนะกะทิ เดี๋ยวชิมกะทิก่อน อืม กะทิหวานค่ะ หวาน คิดว่าหลายแคลอรี่แน่ละค่ะวันนี้ มันจะมีนะคะ ฟักทอง แล้วก็มีเผือกนะคะ แล้วก็มี มันค่ะ แล้วก็มีมะพร้าวนะคะ คล้ายๆกับบวดนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า บวด ของหวานแกงไอ เป็นพวกบวดฟักทอง บวดเผือกบวดมันอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ เนี่ยนะคะ ถุงละสิบบาท สองถุงยี่สิบบาทก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ มันหวานนะคะ มันหวาน มีทั้งมันหวานฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะกิน แทนอาหารเย็นวันนี้ค่ะวันนี้